โอเคครับ เราก็จะมาพูดถึงของที่เราได้จากในงาน เอ เอฟ เอ หรือ เอ่อ Anime Festival Asia ในครั้งนี้ครับผม อ่ะ ซึ่งอย่างแรกเลยผมขอเริ่มจากไอ้นี่ก่อนเลยผม ไอ้นี่คืออะไรผม มันก็คือ เอ่อ Lucky Bag ผมที่ผมไปซื้อมาผมจะมีอยู่สองขนาดก็คือขนาด สี่ร้อย บาทกับขนาด หกร้อย บาท ซึ่งผมซื้อมาขนาด สี่ร้อย บาทผม ซึ่งมันจะสุ่มของข้างในทั้งอย่างน้อย สาม ชิ้นผม สามถึงสี่ ชิ้นน่ะ ซึ่งเราจะไปดูกันว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้าง โอเค นี่ถือเป็นทำเทปไอ้ unbox ไปพิเศษไปเลยแล้วกัน อย่างแรกครับผมก็จะมีนี่ครับ เอ่อ เหมือนกับเป็นโปสเตอร์ผม โปสเตอร์ Touhou แล้วผมก็จะมีสี่แผ่นนะ เดี๋ยวผมแกะไว้ดูแล้วกันฮะ นี่ครับแผ่นแรกก็จะเป็นอิซายุอิซากุยะผมนี่ครับ สวยสวยมากเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ แผ่นที่สองผมเป็นฮาคุเรเรมุผม อันนี้ก็สวยเหมือนกันผมถูกใจฮะ <laughs> ใช้ใช้ได้อยู่ครับ ถือว่าไม่ผิดหวังผม แผ่นที่สามเป็นหนูฟรานนะผม โอ้ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ชอบชอบชอบ อันนี้ชอบมาก และแผ่นสุดท้ายผม อ้าว ทำไมขาวๆล่ะ หลังผมวะ หลัง โอ้โห แผ่นนี้ผมชอบมากครับผม อันนี้ผมชอบเป็นพิเศษผมก็คือ เป็นการรวมตัวละครผมตั้งแต่ภาคหกไปจนถึงเออภาคเท่าไหร่เอ่ยนะ น่าจะภาคสิบนะ อันนี้ผมต้องดูอีกทีนะ แต่ว่าถือว่าชอบแบบเพราะว่า ตั้งแต่ผมโปสเตอร์ Touhou มาเนี่ยไม่ยังไม่เคยมีรูปรวมโปสเตอร์ไอ้รูปโปสเตอร์รูปรวมตัวละครใน Touhou มาก่อนผม อันนี้ถือเป็นโปสเตอร์แผ่นแรกแผ่นแรกแล้วที่ผมมีแบบ รูปรวมตัวละครไว้เท่าที่มีอ่ะเนี่ย โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปติด <laughs> แล้วก็ดูซิว่าในของในนี้จะมีอะไรอีกบ้างฮะ อ่าดูซิ อ่า นี่ไม่เกี่ยว อันนี้ขยะนะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ อันนี้ อันนี้ก็ไม่เกี่ยว <laughs> โอเค เดี๋ยวล้วงก่อน ขอขออนุญาตล้วงนะฮะ ล้วงข้างในก่อนนะฮะ มีอะไรบ้าง อ๋อ โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ อันนี้ไม่ใช่ของจากใน Lucky Draw นะผม แต่เป็นเสื้อผ้าของที่ผมไปซื้อจากอีกร้านหนึ่ง แต่ผมใส่ถุง Lucky Draw ไว้เพราะว่า ตอนขากลับต้อง ต้องขนของ ถ้าเกิดถือหลายๆถุงเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะสับสนผม นี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตคลี่ก่อน โอเคได้ละ ก็คือฝั่งซ้ายผมจะซื้อไปสองตัวผมครับผมก็คือ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเสื้อรีมิเลีย ฝั่งขวาก็จะเป็นเสื้ออะไรของฟรานนะผม จริงๆผมมันมีเสื้อเรมุด้วยนะ แต่ว่าผมต้องเก็บงบไว้สำหรับสำหรับเดินทางกลับด้วย เพราะงั้นเลยต้องอดไปผมไว้คราวหน้านะ <laughs> โอ้ยโอเคครับเมื่อกี้นี่ภาพหลุดกล้องนิดนึงครับผม โอเค แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งของ Lucky Draw ผม โอเค ก็จะได้อะไรมาเอ่ย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอาขยะไปก่อนนะฮะ ขยะออกไป โอเค สักครู่ นี่ครับ ได้พวงกุญแจมาชิ้นหนึ่งนะผม โอ้โห น่ารักมากเลยอันนี้ ชอบชอบ นะฮะ อันนี้น่ารักมาก แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งมาเลยผม มาที่ มาที่ อีกถุงนึงเลยผม อีกถุงนึง อันนี้เป็นของที่ผมตามหามานานผม แล้วมันมีขายใน เอฟ เอ พอดี ก็เลยซื้อมาเลย เพราะว่าครั้งที่แล้วที่ผมไปงานหนังสือเนี่ย ผมไปไม่ทันเว้ย ของมันหมดซะก่อน รอบนี้ผมจัดมาละ นั่นคือ ฟิกเกอร์คอปโปะนี่เองครับผม แฮ่ๆ ชอบนะครับ เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบในคันโกเระมากนะฮะ ก็เลย เออ ไปเห็นมันขายอยู่ใน เอฟ เอ พอดี แล้วมันลดราคาพิเศษด้วย จัดเลยฮะ ห้าร้อยบาท ถือว่าคุ้มอะ เพราะว่าตอนที่ผม ตอนที่มันไปขายในงาน เออ งานหนังสืออะ มันราคาประมาณ แปดร้อยผม ถือว่า ได้ทุนอะ ประมาณเนี้ย โอเควางไว้นี่ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ของที่สุดท้ายผม ไอ้ดำๆเนี่ย ที่ยาวๆเนี่ยคืออะไรผม หลายคน ผมคิดว่าหลายคนน่าจะเดาได้แล้วล่ะ ดูจากข้างบนนี้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่แล้วครับ มันก็คือ คาตานะนี่เองผม คาตานะ คาตานะของที่ที่ซึ่งเพื่อนผมซื้อไว้สำหรับเตรียม prop ตัวละครที่ถือซามูไร นะฮะ ที่ถือดาบคาตานะผมในประมาณเนี้ย ซึ่งผมเลือกขนาดที่เป็นขนาดกลางๆผมไม่ยาวเกินแล้วก็ไม่สั้นเกินผม เพราะว่าถ้าเกิดขนาดยาวเกินเวลาชักดาบชักดาบออกมาเนี่ยมันจะยากผมมันจะติดขัดเหมือนกับว่ามันชักไม่สุดอะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ดาบสั้นเกินมันก็ดูเหมือนไม่ใช่ดาบอะเหมือนกับเป็นมีดมากกว่า เพราะงั้นผมเลยซื้อเลือกขนาดที่มันขนาดพอดีมือผมไม่สั้นไม่ยาวเกินผมมาฮะ แล้วก็ด้วยความที่มันดีไซน์มันสวยด้วยครับผมเนี่ย อย่างดีไซน์มันฮะ detail มันละเอียดดีครับผมเป็นลายมังกรอย่างเงี้ย ซึ่งผมถือว่าผมชอบนะฮะผม เนี่ยครับขนาดที่ตรงฝักดาบมันยังเป็นลายสกรีนมังกรพันเลยฮะ นี่ครับถือว่าสวยอยู่ โอเคผมขออนุญาตดึงดาบมาก่อนครับ นี่คือสภาพตอนดึงดาบมาแล้วผม เป็นซึ่งผมชอบการเพ้นสีของเขาอะเพ้นสีได้สวยมากเป็นเงาเงาเนี่ย เออซึ่งผมก็อยากจะลองเรียนเพ้นสีอย่างนี้ดูมากฮะ โอเคครับถือว่าถือว่าทำมาสวยนะเอ้ย เอ้ยนี่ครับนี่คือดาบ คาตานะของผมนะ นี่ครับ ด้ามจับก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่ของลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ จริงๆผมจะมาคอโยมุกก็ยังได้นะ <laughs> แต่เรามีชุดก่อนตอนนี้ชุดไม่มี ตอนนี้ก็มีเท่าไหร่ก็คอแค่นั้นไปก่อน อ๋อใช่ครับผมแล้วก็ที่แขนผมถ้าสังเกตดีๆจะ เป็นกำไรที่ได้จากงาน เอ เอฟ เอ ผมสำหรับคนที่ซื้อตั๋วราคาสามร้อยเก้าสิบบาทในวันนั้นนะ โอเคอันนี้ก็ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นของพิเศษผมเป็นของที่ไม่ไม่ไม่ได้ซื้อตังในงานผมแต่เป็นของที่มีน้องคนนึงเขาวาดให้ผม เอ่อน้องโคมาจิผมจากกลุ่มเกนเวิลด์วาดรูปรูเมียมาให้ผมนะแล้วก็วาดให้เฉพาะที่คนอื่นในกลุ่มเกนด้วย นี่ครับ น่ารักมาเลย ชอบผม เดี๋ยวผมจะเอาเก็บไว้เลยฮะ น่ารัก น่ารัก <laughs> และนี่ก็คือของทั้งหมดที่ผมได้จากในงาน เอ เอฟ เอ ครั้งนี้ผม โอเคฮะ โอ้ ตายละ ผมลืมอีกชิ้นนึงไปครับผม มันอยู่ในก้นถุงของ Lucky Bag ผมก็คือ เอ่อ ที่คั่นหนังสือผม โทโฮผม ก็ว่าอยู่ทำไมมีมีแค่สองชิ้น จริงๆต้องมีสามชิ้นดิ โอเค เดี๋ยวจะมาแกะกันให้ดูอีกทีครับผม โอ้ ตาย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  ลืมไปได้ยังไงเนี่ย มา โอเค เราแกะไม่เรียบร้อยแล้วผม เดี๋ยวเราจะมาดูทีละแผ่นกันเลยนะ แผ่นแรกผมก็จะเป็นรูปของ เอ่อ ฟรานนะผม ฟรานน่ารัก ด้าน ด้านนี้ก็จะเป็นรูป โอ้โห คู่กันเลยของพี่น้องผม เลมี่กับฟรานนะผม อันนี้น่ารัก เก็บไว้เลย เอาไว้ใช้แน่นอนนะผม อันนี้ก็ฟรานอีกแล้วผม ด้านหลังก็ อ้าว คราวนี้เป็นเลมุ <laughs> เฮ้ย ก็น่ารักดี ชอบ ถัดมาก็เลมุอีกแล้ว ด้านหลัง เลมุ <laughs> ถือเป็นอีกด้านของมิโกะของมิโกะแห่งสันจาคุเรนะ <laughs> อันนี้ก็ เลมุผม ด้านหลังก็ อ้าว ซูวาโกะ โอ้โห น่ารักมาก เคโลเคโลเคโล อันนี้ อ่า เลมุอีกแล้ว ด้านหลังคือ เลมุจะ เอ๊ะ ถือหน้ากากนั้นทำให้ผมนึกถึงฮาคุเรมิโกะในอุสนะเลมุกับเลเลมุนะ <laughs> อ่ะ สุดท้ายผม เนี่ยก็ครับ ซากุยะผม เอ๊ะ รูปเดียวกันกับในโปสเตอร์นี่หว่า <laughs> แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น โยมุ อือหือ โอเคครับผม อันนี้คือครบจริงๆละ <laughs> เมื่อกี้นี้รีบตัดจบไปหน่อยผม ไม่ได้เลยไม่ได้มองว่ามีของอีกชิ้นอยู่ใน Lucky Bag เมื่อกี้นี้ อยู่ตรงก้น ไม่เรียกว่าก้นถุงเลยฮะ โอ้โห ตั้งนาน โอเค ก็ขอตัดจบไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอไปทำคลิปไอ้ คลิป เอ่อ <coughs> คลิป เอ่อ บรรยากาศในงาน เอ เอฟ เอ ต่อละ โอเค ไป